เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับสอนโดย SOONTHON PHIMSEN จงเปลี่ยนอุณหภูมิ ต่อไปนี้นะครับก็มีอยู่2ข้อย่อยนะครับก็เปลี่ยนอุณหภูมิ ข้อกอไก่เนี่ยเปลี่ยนอุณหภูมิจากองศาเนี่ยเขาให้เปลี่ยนเป็นเคลวินนะจาก30องศาลบ10องศา นะครับแล้วก็110องศาแล้วก็ 12.15 องศานะเป็นอุณหภูมิเคลวินส่วนข้อย่อยขอไข่เนี่ยเปลี่ยนจากอุณหภูมิเคลวินคือ30เคลวิน250เคลวิน330เคลวินแล้วก็373.15 เคลวินเนี่ยเปลี่ยนให้เป็นองศาเซลเซียสนะครับทีนี้ การเปลี่ยนหน่วยนะมาตั้งต้นที่กอไก่ก่อน การเปลี่ยนหน่วยนะ องศาให้เป็นเคลวินคือหลักของการเปลี่ยนหน่วยระหว่างองศาเคลวินมันจะมีหลักอย่างนี้ครับเรามาจับหลักกันก่อนนะหลักก็คือ เปลี่ยนหน่วยได้ตามสูตรนี้เลยครับหน่วยเคลวินเนี่ยอันนี้คือ T ใหญ่นะ T ใหญ่เขาให้เป็นหน่วยเคลวิน T เล็กให้เป็นหน่วยองศานะ มันจะเท่ากับ2 7เท่ากับ T ใหญ่เคลวินเท่ากับหน่วยองศา บวกด้วย273แต่หนังสือเล่มใหม่เนี่ยสมัยผู้สอนเรียนเนี่ยนะมันใช้273นะครับอันนั้นหนังสือรุ่นเก่าแต่หนังสือรุ่นใหม่เนี่ยเขา นะ ให้ใส่จุด15ด้วย ละเอียดขึ้นนะครับก็เรามีเครื่องมือคำนวณดีขึ้นนะมีเครื่องคิดเลขอะไรก็ เอาละเอียดขึ้น นะครับ แต่ว่าเวลาเราทำโจทย์บางข้อนี้ก็หลับตาข้างเดียวไปบ้างก็ได้นะ จุด15มันก็ไม่เยอะมากนะ error ก็อาจจะไม่เยอะนะครับ ก็อาจจะใช้แค่273มันก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าโดยหลักเนี่ยนะหนังสือเล่มนี้จะใช้ 273.15 เอาละเราก็ใช้ตามหนังสือไปก่อนนะ T ใหญ่ก็เท่ากับ T เล็กบวก 273.15 T ใหญ่คือเคลวินนะครับ T เล็กคือองศา นะอันนี้เคลวิน อันนี้องศาเซลเซียสอันนี้เซลเซียส เปลี่ยนเซลเซียสให้เป็นเปลี่ยนเคลวินให้เป็นเซลเซียสนะบวก273เข้าไปยังไงเช่น30องศาเซลเซียสเนี่ยเราก็ทำอย่างนี้ครับ เปลี่ยนให้เป็นเคลวินใช่ไหมเราก็เอา30องศาเนี่ยแทนลงไปในสมการนี้ ได้เป็นอะไรครับ ตัวเลขที่ออกมาก็จะได้เป็น 303.15 นะครับหน่วยก็จะเป็นเคลวินอย่างนี้นั่นเอง นะครับ โอเคนะ อันนี้อันตัวแรกอุณหภูมิถัดไปก็คือ-10นะครับองศา เซลเซียสนะเราก็เปลี่ยนให้เป็นเคลวินก็เอา-10แทนลงไป นะสุดท้ายได้เป็นอะไรครับ ต่อไป110ครับ ได้เป็นอะไรครับ โอเคนะต่อไปได้เป็น 2383.15 นะครับต่อไปคืออะไรครับคือ 12.15 องศา เปลี่ยนให้เป็นเคลวิน ได้เป็นอะไรครับก็ได้เป็น 285.30 แค่นี้นะครับ โอเคนะอันนี้ของในส่วนของกอไก่ นะครับเราก็ เดี๋ยวค่อยสรุปเป็นคำตอบให้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้กอไก่เราก็เปลี่ยนนะได้เป็นประมาณนี้นะครับต่อไปลองมาดูขอไข่บ้าง ขอไข่เนี่ยเราใช้หลักเดิมครับเปลี่ยนหน่วยเคลวินให้เป็นองศานะเปลี่ยนหน่วยเคลวินให้เป็นองศาเซลเซียสนะครับ หลักก็ใช้ตัวเดิมนะ t เท่ากับ t บวกด้วย273นะครับ จุด15แต่ทีนี้ ทีนี้เนี่ย t ใหญ่มันคือเคลวิน t เล็กเนี่ยมันคือเซลเซียสเราต้องการเซลเซียสใช่ปะเราก็เอาหลักตัวเนี้ยนะสมการตัวเนี้ยมาปรับนิดนึงปรับยังไงครับเราก็ปรับโดยการย้ายข้างอย่างนี้ ย้ายข้าง273เอา t ตั้งแล้วก็ย้าย273เนี่ยมาลบ เท่ากับ t เล็ก นะครับทีนี้หลักของเราเนี่ยเราก็ปรับหลักของเรานิดนึงนะเพราะฉะนั้น t เล็กของเราเนี่ยมันก็ได้จากเอา t ใหญ่ตั้งแล้วก็ลบด้วยอะไรครับลบด้วย 273.15 นะเอาหลักของเราเนี่ยมาปรับนิดนึงหา t เล็ก t เล็กคือองศาเซลเซียสโจทย์ให้หาองศาเซลเซียสนะครับ โอเคนะทีนี้เราก็พิจารณาทีละอันเลยครับเพราะฉะนั้น30 เคลวินของเราก็ได้เป็นอะไรครับเราก็จะได้เป็น30 เคลวินเราก็จะได้ t เล็กของเราเนี่ยเอา30แทนลงไปใน t ตัวเนี้ยครับก็เท่ากับ30ลบด้วย 273.15 ได้ผลลัพธ์ออกมาก็เป็นลบ 243.15 นะหน่วยก็เป็นเคลวิน อย่างนี้ต่อไป250 เคลวิน ก็จะได้ t เล็กเป็น250ลบ 273.15 นะครับก็ จะได้เป็นอะไรครับ t เล็กก็จะได้เป็นลบ 23.15 นะครับต่อไปอะไรอีกครับ330 เคลวิน เราก็เปลี่ยนนะครับเอา t ต้องการหา t เล็กใช่ป่ะเราก็เอา330แทนลงไปใน t ใหญ่ตัวนี้ แล้วก็ลบด้วย 273.15 นะครับ นะก็จะได้เป็นอะไรครับก็จะได้เป็น330 ลบ 273 นะครับ ก็จะได้เป็น 56.85 เคลวินนะครับ เฮ้ยไม่ใช่เคลวินเดี๋ยวนี้ต้องเป็นองศาเซลเซียส นะผิดแล้ว นะหน่วยต้องเป็นองศาเซลเซียสนะทีเล็กเอาละนะผิดยาวเลย นะครับแกนิดนึง องศาเซลเซียสไม่ใช่เคลวินนะครับโอ้นะ ทำไปมึนไปมันก็ <laughs> ผิดพลาดกันไปนะอ่ะแก้นิดนึงนะองศาเซลเซียสองศาเซลเซียสต่อไป 373.15 เคลวินนะครับเราก็เปลี่ยนหน่วย นะครับ373นะเราก็แทน373ลงไปใน ที่ใหญ่ครับ มีจุด15ด้วย ลบด้วย อันเล็กก็คือ 273.15 นะครับก็จะได้หน่วยออกมาเป็น100นะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น100หน่วยก็เป็นองศาเซลเซียส โอเคนะก็จบประมาณนี้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวสรุปเป็นคำตอบให้นิดนึง นะครับ สรุปนะ ตอบอย่างนี้ครับ กอไก่นะกอไก่เราก็ตอบได้ว่า30องศาเซลเซียสมันเท่ากับ 303.15 องศาเคลวินนะเป็นเคลวิน ไม่ใช่ ไม่ใช่องศาเคลวินนะหน่วยเคลวิน นะครับแล้วต่อไปลบ10องศาเซลเซียสมันเปลี่ยนได้เป็น 2663.15 เคลวิน ต่อไป110องศาเซลเซียสมันเปลี่ยนได้เป็น 383.15 เคลวินต่อไป 12.15 องศาเซลเซียสเปลี่ยนได้เป็น 285.30 เคลวิน นะครับ ขอไข่นะคำตอบขอไข่เราสรุปได้ว่าอย่างนี้ครับ30 เคลวิน มันได้เป็นลบ 243.15 องศาเซลเซียส นะครับ250 เคลวิน มันเปลี่ยนได้เป็นลบ 23.15 องศาเซลเซียส ต่อไป330 เคลวินมันเปลี่ยนได้เป็น 56.85 องศาเซลเซียสต่อไป 373.15 เคลวินมันเปลี่ยนได้เป็น100 องศาเซลเซียสนะก็จบประมาณนี้ นะครับ โอเคนะสรุปการเปลี่ยนเซลเซียสเป็นเคลวินเปลี่ยนเคลวินเป็นเซลเซียสเนี่ย เราอาจถ้าเกิดเราขี้เกียจ นะตั้งต้นที่สมการตรงนี้เราอาจจะสรุปได้ว่าเปลี่ยนเซลเซียสเป็นเคลวินบวก273เปลี่ยนเคลวินเป็นเซลเซียสลบ273เข้าไปนะครับ นะเอาสรุปเป็นอย่างนี้ก็ได้นะเดี๋ยวสรุปให้อย่างนี้ เรานอกเรื่องนิดนึงเราสรุปให้ นะครับ สรุปหลักของเราก็คือ เปลี่ยน องศาเซลเซียสเป็นเคลวิน ให้ บวก 273.15 หรือ 273 ก็ได้อะถ้าขี้เกียจจุดก็บวก 273 เข้าไป เปลี่ยน เคลวินเป็นองศาเซลเซียสให้ ลบ 273.15 ออกนะให้ลบออก โอเคนะหลักมันก็จะประมาณนี้โอเคนะครับ